ดีค่ะ วันนี้คุณครูเยาวเรศนะคะ ก็จะมาสอนวิชาการเพาะเห็ดฟาง ซึ่งเห็ดฟางเนี่ยที่จริงพวกเรารู้ไหมคะว่ามันมาจากที่ไหน ต้นกำเนิดจริงๆของเห็ดฟางมาจากที่ไหนคะ เพราะว่าที่ไหนคะ ที่ไหนนะคะ กล่องฟางข้าว ถูกต้องค่ะ ถูกต้องแล้วว่า เห็ดฟางมาจากกองฟางข้าว แต่ต้นกำเนิดที่เรียนรู้ว่าเห็ดฟางนี่กินได้หรือว่าอะไรเนี่ยมาจากประเทศจีนค่ะ เห็ดฟางมีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีนนะคะ คือที่ จากหนังสือหรือว่าจากหลักฐานอ้างอิงเนี่ยเขาบอกว่ามาจากประเทศจีน เมืองกวางตุ้ง แล้วเห็ดฟางเข้ามาสู่ประเทศไทยจริงๆอ่ะ ก็คือตั้งแต่ 2400 ถ้าคุณจำไม่ผิดก็คือ 2480 เข้ามาในประเทศไทยนะคะ และหลังจากนั้นก็เขาก็มาศึกษาวิเคราะห์แล้วก็ส่งเสริมเป็นจริงเป็นจังก็คือ 2510 ถ้าครูจำไม่ผิดคือ 14 ที่เขามาส่งเสริมให้ประชาชนคนไทยเริ่มเพาะเห็ดฟางนะคะ ก็คือประมาณ 2514 ค่ะ ที่เขามากระจายลงพื้นที่เลย ก็ในเขตไม่ว่าจะเป็นภาคกลางหรือภาคเหนือที่มี วัสดุที่สามารถนำมาใช้ได้นะคะ เดี๋ยวให้ดูความเป็นมาของเห็ดฟางเห็นไหมคะว่าอยู่ในประเทศจีน แล้วก็ ที่เริ่มต้นการทานเลยก็คือในราชวงศ์นะคะ ในราชวงศ์เขาเอาเห็ดฟางมาปรุงเป็นอาหารและเป็นยา เดี๋ยวเราจะรู้ต่อไปเลยค่ะว่าในเห็ดฟางจริงๆไม่ใช่มีเฉพาะโปรตีนนะคะ หรือกับเส้นใยเท่านั้นมีคุณสมบัติอีกเยอะมากนะคะ อันนี้ครั้งแรกเลยนะคะ ครั้งแรกที่เข้ามาในประเทศไทยของเราก็คือ 2408 นะคะ นี่มีที่อ้างอิงด้วยนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็เข้ามาเสร็จแล้วก็กรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยเขาก็เลยเอามาเพาะทดลองดูว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ หลังจากนั้นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เขาก็เลยศึกษาและทดลองก่อน และหลังจากนั้นคือพ.ศ. 2514 ก็เริ่มมีการเพาะเห็ดฟางในโรงเรือนละ จากที่เอาเชื้อ อยู่ในห้องทดลองเฉยๆ ก็เริ่มออกมาที่โรงเรือนนะคะ 21 นี่กระจายเลยค่ะ 14 นี่ขึ้นโรงเรือน แต่ไม่ เขาเรียกว่าไม่เป็นที่รู้จักกันมากเท่าไหร่ แต่ 21 นี่เริ่มแล้วค่ะ โดยเฉพาะเห็ดฟาง ลักษณะเห็ดฟางนะคะ มันจะมีด้วยกัน ที่จริงมันจะมีด้วยกันห้าส่วนนะคะ ก็คือส่วนหมวก ก็เห็นไหมคะ ส่วนหมวกก็คือส่วนยอด ยอดของมันคือส่วนหมวก เขาเรียกว่าส่วนหมวกมีลักษณะคล้ายร่มนะคะ ส่วนครีบ ส่วนครีบก็คือ เคยเห็นปลายมันนะคะ ส่วนครีบดอกนะคะ คือปลาย เขาเรียกว่าปลายหมวก ถ้าเราสังเกตชัดๆ นะคะ ส่วนที่สามก็คือส่วนก้าน ส่วนก้านของเห็ดฟางก็คือเป็นส่วนที่ดึงอาหารจากกองฟางแล้วก็อาหารในบริเวณฟางข้าว หรือวัสดุที่เราใช้เพาะนะคะ ขึ้นไปสู่ดอกสีขาวนะคะ แล้วก็ส่วนที่สี่คือส่วนข้างล่างเลย ส่วนโคนมันเขาเรียกว่าปลอกหุ้ม เหมือนปลอกไข่อะค่ะ เคยเห็นเห็ดฟางตัวเล็กๆ ไหมคะ มันก็จะมีห่อหุ้มก่อนใช่ไหมคะ แล้วมันก็ปริแตก ทีนี้ตรงดอกมัน ตรงหมวกดอกมันก็จะโผล่แทงขึ้นมา ตรงข้างล่างนี่ก็จะเป็น เขาเรียกว่าครีบ ตรงเนี้ยค่ะ ตรงครีบนี่ก็ที่ครูบอกเมื่อกี้อะค่ะ มันจะเป็นตัวห่อหุ้มเหมือนห่อไข่ ถ้าได้ระยะเวลาได้แก่ ระยะเวลาเขาได้พอดี มันก็จะแตกออก ก็เหมือนกับห่อไข่ไว้ ส่วนที่ห้า เส้นใยเห็ดฟางนะคะ ซึ่งเส้นใยเห็ดฟางเนี่ยมีด้วยกันสามเส้น เขาเรียกว่าสามระยะ ระยะแรกนี่มันจะเป็นฝ้าขาวๆ แค่ฝ้าขาวๆ คือเหมือนระยะเดิมของมัน เป็นฝ้าขาวๆ เนี่ยค่ะ ระยะที่สองก็จะเริ่มแล้วค่ะ เริ่มเป็นเม็ดเล็กๆ ละ เล็กกว่านี้นะคะ มันจะเป็นเล็กๆ อย่างนี้ อันนี้คือระยะที่สอง คือเขาเรียกระยะเส้นใยที่สอง ถ้าระยะที่สาม อันนี้ละค่ะ ก็คือเห็นเป็นเม็ดละ ลักษณะเป็นเม็ดแล้วนะคะ พร้อมที่จะเป็นดอกใหญ่ๆ แล้วค่ะ อันนี้คือ เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นรวง สรรพคุณของเห็ดฟางหรือประโยชน์ของเห็ดฟาง มีเยอะนะคะ พวกเราคิดว่าเห็ดฟางนอกจากเป็นอาหารมีโปรตีน ที่แน่ๆคือทุกคนรู้ว่าเห็ดตระกูลเห็ดมีโปรตีนอันดับหนึ่ง หารู้ไหม เห็ดฟางมีทั้ง โอ้โห เยอะมาก เห็ดฟางมีสารช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของไวรัส สอง เห็ดฟางมีสรรพคุณยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย ทั้งเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย แล้วเห็ดฟางยังมีประโยชน์ต่อการบีบหัวใจของเราค่ะ ป้องกันโรคหัวใจ เห็ดฟางยังช่วยลดไขมันในเส้นเลือด ใครจะรู้ไหมว่าเห็ดฟางยังมีวิตามินซีอีก ใครจะไปรู้ล่ะ ผักผลไม้ที่ไม่มีรสเปรี้ยว โดยปกติเราเข้าใจว่าเห็ด เอ้ย ของที่มีรสเปรี้ยว ที่มีวิตามินซีใช่ไหมคะ นอกจากฝรั่งที่มันยัง ฝรั่งนี่ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ ยังมีวิตามินซีสูง เห็ดฟางเหมือนกันค่ะ เห็ดฟางก็มีวิตามินซี ช่วยแก้หวัดได้ บำรุงผิวพรรณได้เหมือนกันเลย แต่เราต้องกิน เราต้องกินอย่าง ไม่ใช่ว่ากินแค่ 1 ขีดจะได้วิตามินซีบำรุงผิวพรรณเราสวยงาม มันไม่ใช่นะคะ แล้วเราก็ต้องกินกันเยอะหน่อยนะคะ นี่เห็ดฟางนี่ช่วยการทำงาน ช่วยบำรุงการทำงานของตับของร่างกายของเราด้วยนะคะ เห็ดฟางยังช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของเราอีกด้วย เห็นไหมคะ เห็ดฟางมีคุณประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยค่ะ นี่ช่วยป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือด โลหิตจางก็ได้นะคะ ใครที่เป็นมีภาวะเลือดจาง เราสามารถใช้ได้ กินได้นะคะ เป็นอาหาร เขาเรียกว่าอาหารเป็นยา แม้กระทั่งบรรเทาการช้ำในหรือการอักเสบ บางคนคือโดนกระทบกระทั่งนิดๆหน่อยๆ ถ้าเราไม่อยากทานยา เพราะว่าทานยาเม็ดเยอะๆ มันไม่โอเคสำหรับไตของเรา เราก็จะใช้อาหารเป็นยา พวกนี้เราก็สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าการกินยาเม็ดหรือว่ายาสังเคราะห์เยอะๆ มันไม่ไหว เห็นไหมคะ นี่ แม้กระทั่งแก้เลือดออกตามฟันของเราก็ทำได้ เห็ดฟาง คุณประโยชน์ของมันนะคะ นี่ องค์ประกอบทางเคมีของเห็ดฟาง อันนี้เขาวิเคราะห์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทาง นี่ค่ะ คุณประโยชน์ทางโภชนาการหรือว่าทางอาหารของเราเนี่ย ในเห็ดฟาง 100 กรัมหรือว่า 1 ขีดนะคะ เดี๋ยว มีพลังงาน 335 แคลอรี่ ก็คือเวลาเรากินไปแล้วอาหารทุกอย่างใช่ค่ะ มันให้พลังงานของเรา แล้วให้โปรตีนอันดับหนึ่งนะคะ ไขมัน ใครจะเชื่อว่าเห็ดฟางมีไขมันด้วย แต่ไขมันแค่ 0.2 กรัม ในปริมาณที่น้อยแล้วก็ไม่ทำร้ายร่างกายของเรานะคะ เห็ดฟางมีคาร์โบไฮเดรต เห็ดฟางมีแคลเซียม เห็ดฟางยังมีฟอสฟอรัส แคลเซียมเป็นบำรุงกระดูกเนาะ แล้วก็ยังมีธาตุเหล็กอีกนะคะ วิตามิน B3 B1 ก็มีนะคะ วิตามิน C ด้วยนะคะ วิตามิน C ตั้ง 7 มิลลิกรัม เยอะกว่าวิตามิน B3 ซึ่งมี 3 มิลลิกรัมนะคะ อันนี้เป็นตารางวิเคราะห์เลย ระหว่างคุณค่าทางอาหารของเห็ดฟางแห้งกับเห็ดฟางสด ความแตกต่างของมันเห็ดฟางแห้งกับเห็ดฟางสดนะคะ เห็ดฟางแห้งจะมีเถา เขาเรียกว่าเถ้า เถ้าหรือว่ากากใยนะคะ เพราะว่ามันแห้งแล้วเนาะ มันก็เหมือนกับมีซาก มันมีซากของเห็ดฟาง แต่เห็ดฟางสดมันจะไม่มีนะคะ ถือเป็นศูนย์เลยนะคะ อันนี้เป็นตารางวิเคราะห์จาก ม.เกษตรเลยนะคะ วิตามินเกลือแร่ในเห็ดฟาง 100 มิลลิกรัม แม้กระทั่งโซเดียมก็ยังมีนะคะ โพแทสเซียมก็มีนะคะ นี่คือเป็นตารางของ มน. เลย ส่วน ซึ่งต่อไปหัวข้อต่อไปเราก็จะเป็นเกี่ยวกับวิธีการเพาะเห็ด ซึ่งวันนี้เราจะได้เรียนรู้และปฏิบัติด้วยนะคะ ก็คือวิธีการเพาะเห็ดแบบกองเตี้ย ซึ่งวิธีการเพาะเห็ดฟางเนี่ย มีด้วยกันสามวิธีหลักๆ เนาะ กองเตี้ย อันนี้เป็นระดับอุตสาหกรรม หรือว่าเป็นตัวที่เราจะสามารถเอาไปทำเป็นประกอบเป็นอาชีพได้เลยนะคะ ถ้าเป็นการเพาะเห็ดฟางกองเตี้ยนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ระดับอนาคต อนาคตหวังว่าชุมชนบ้านประชาภิวัฒน์จะมีโรงเรือนสำหรับการเพาะเห็ดฟางสัก เพาะเห็ดฟางหรือเห็ดโคนน้อยนะคะ สักหนึ่ง วันนี้ละค่ะ วันนี้เราจะมีวิธีการเพาะเห็ดฟาง บนวัสดุประยุกต์ วัสดุประยุกต์สามารถมองได้หลายแบบ เป็นตะกร้าพลาสติกก็ได้ เป็นถุงพลาสติกก็ได้ หรือเป็นวัสดุเหลือใช้จากของเราที่สามารถมาบรรจุเศษวัสดุที่สามารถมาเพาะเห็ดฟางได้ วันนี้เราจะมาทำที่ตะกร้าพลาสติกนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเราเป็นพื้นซีเมนต์เราสามารถทำได้หลายตะกร้า ยกย้ายไปที่ไหนก็ได้ จุดนี้จะดี วิธีนี้จะดีสำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่เยอะมากนะคะ แล้วก็เป็นพื้นซีเมนต์นะคะ คุมได้ แล้วถ้าฤดูฝนเราสามารถเคลียร์ได้ เก็บได้ พื้นที่ที่สามารถมาใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ แต่ในกรณีโรงเรือนก็คือสิ่งปลูกสร้างใหญ่เนาะ มันก็จะต้องใช้พื้นที่เยอะ แล้วก็ต้องใช้ทุนเยอะ มันก็จะต้องลงทุนหน่อย การดูแลมันจะต้องเต็มที่หน่อย ความชำนาญของเราต้องมีเยอะนะคะ อันนี้วันนี้เราจะทำเป็นการเพาะเห็ดฟางบนวัสดุประยุกต์นะคะ เห็นไหม มันก็จะออกตามรู ซึ่งวันนี้คุณครูก็จะเอาตะกร้าที่มันมีรูสามารถออกได้นะคะ วันนี้เราจะทดสอบก่อนที่ตะกร้าอย่างนี้เนาะ ถ้าใครมีความชำนิชำนาญ แต่มันจะต้องทดลองหน่อยนะคะ ว่ามันจะออกขนาดไหน และเราต้องสังเกต รู้จักวิธีการสังเกตว่าสิ่งนี้จะเป็นยังไง เอ๊ะ เราวางไว้ตรงนี้ใต้ต้นไม้หรือกลางแดด มันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวยังไงสอบถามทางปราชญ์ผู้รู้หรือคุณครูประยอมที่เราได้รับเกียรติมาวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ด้วยกัน แล้วครูจะมาติดตามด้วยค่ะ ครูจะมาติดตามผลด้วยว่า เอ๊ะ ใครมีแววจะได้เป็นพ่อเลี้ยงเห็ดฟางของบ้านประชาภิวัฒน์ อย่างน้อยบ้านเราเฟือง ฟางก็เยอะ ซังข้าวโพดที่เราโม่ก็เยอะ ต้นทุนเราตรงนี้เกือบจะไม่ต้องหาเลย ไม่ต้องซื้อเลยนะคะ แค่ออกแรงไปเก็บมา แล้วไปแช่น้ำ ส่วนเชื้อเริ่มต้นเราก็ไปซื้อจากเขามาก่อน อนาคตถ้าเห็นว่าเราจะทำแบบจริงจังละ หลังจากนั้นเราก็มาเรียนรู้วิธีการเพาะเชื้อเห็ดฟางเนาะ ส่วนวันนี้ยังไงก็จะขอมอบเวทีนี้ให้ทางคุณครูประยอมนะคะ วันนี้ในส่วนของประวัติความเป็นมาและความสำคัญคุณค่าของเห็ดฟาง ในส่วนบทนี้เนื้อหานี้ วันนี้ครูขอจบวันนี้ก่อนค่ะ